ถ้ามาบอกแล้วว่าเป็นนุชไงก็ลดไปเลย
ช็อกอยู่แบบคำ
แต่ ขอบงั้นขอบคุณพี่ๆน้องๆนุชทุกคนนะครับ ที่มาอุดหนุนกันเรื่อยๆ จริงๆ ขอบคุณตลอดจริงๆเขายังมาอยู่เรื่อยๆเลย
แล้วเขาคิดเขาถูกเปล่ามีส่วนลดอะไรเปล่ากับเพื่อน อย่างนี้แฟนๆมานี่ ก็ให้แฟนกูเนี่ยทานฟรีเลยหรือเปล่า
แล้วก็คือเดินมาเต้นเต็มร้าน
เออมันเต้นคือเข้ามาในร้านก็
ไม่โปรโมชั่นต้องมาแล้วไง
โปรโมชั่นมาถ้าเกิดใครทำอย่างเงี้ยพี่คะขอ
ลดไปเลย 20% เอาแบตให้ลดกี่
Turn off the lights
เปอร์เซ็นต์
Turn off the lights
ให้เอาใครดูไลฟ์นี้อยู่ อยากให้ลดกี่เปอร์เซ็นต์บอกมาเลย
Turn off the lights ไม่เป็นไรมาแล้วมาเลย
ได้
ไม่
น้ำมนต์
น้ำมนต์ ขอเท่านี้เต็ม
เออ